ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ในช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นแมงมาลีหรือว่าแมงหนวดยาว ตัวนี้สำคัญนะครับ เขาจะมากัดยอดทุเรียนที่กำลังแตกยอดอ่อนออกมาใหม่เนี่ยเขาจะชอบมาแทะมากัดตาม ปลายยอดนะครับ ก็จะทำให้ยอดเขาแห้งเหี่ยวไป วงจรของเขานอกจากว่าเข้าสู่ช่วงปลายฤดูฝนแล้วเขากัดแทะแล้วก็จะวางไข่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะวางไข่ตามซอกกิ่งนะครับ ตามบริเวณใต้กิ่งอย่างนี้นะครับ เขาก็จะวางไข่ พอถึงประมาณสักมกรากุมภาหรือธันวาเนี่ยเขาไข่ก็จะแตกออกมาเป็นตัวหนอนเจาะตามกิ่งตามต้น เราจะเห็นน้ำเยิ้มเช้าๆนะครับ ยังไงก็หมั่นสำรวจนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ที่สวนของเราก็เจอหลายตัวครับ อันนี้เช้าวันนี้ก็มาเจออีกครั้งครับ เนี่ยตัวสำคัญเลย แต่ถ้าหากว่าเขาได้กัดตามลำต้นนะครับ ตามลำต้นนี่เขาวางไข่นะครับ เขามักจะวางไข่ตามจุดอย่างนี้ตามบริเวณตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นตัวหนอนเจาะกินไปเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นด้วงหนวดยาว เมื่อเจาะกินเป็นโพรงแล้วก็จะทำให้ท่อลำเลียงน้ำอาหารเนี่ยขาด จะทำให้ใบเหลืองนะครับ มองไปไกลๆเนี่ยเราจะทำก็จะเห็นว่าต้นทุเรียนของเรานั้นใบเหลือง ก็นี่แหละครับ สาเหตุจากเจ้าตัวนี้แหละครับ แมงหนวดยาวหรือแมงมาลีนั่นเองนะครับ